สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายกับดิฉันนางสาวอารียอดแก้วค่ะ
และดิฉันนางสาวมุกดามณีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคลายข้อสงสัยค่ะ เกี่ยวกับร้านค้าที่ต้องการลงทะเบียน ภายใต้โครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะสำหรับการรับชำระเงินของโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ ร้านค้าเนี่ยจะต้องลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปค่ะพี่ปู
อืมที่มันเป็นกระแสร้อนแรงในปัจจุบันตอนนี้เลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ที่มันเป็นเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งเนาะน้องมุกค่ะค่ะน้องมุกคะสำหรับร้านค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เขาอ่าอยากเข้าร่วมโครงการนะคะเป็นร้านค้าประเภทไหนบ้างคะ
ที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะพี่ปูจะเป็นร้านค้ารายย่อยทั่วไปค่ะ อย่างเช่นร้านอาหารค่ะพี่ปู ร้านเครื่องดื่มเนาะ แล้วก็จะเป็นร้านค้าขับหาบเร่
อืม
แผงลอยค่ะแล้วก็เป็นผู้ประกอบการขนาดเล็กหรือว่า
ค่ะ
Micro เอส เอ็ม อี ค่ะพี่ปู
อืมเป็นร้านค้าทั่วๆไปใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นร้านที่ให้บริการเกี่ยวกับค่าครองชีพค่ะ
อืมค่ะน้องมุกคะแล้วสำหรับร้านค้าค่ะของเขาอะที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งน่ะค่ะเฟสก่อนๆเนาะแล้วทีเนี้ยค่ะเขาอะจะมาลงทะเบียนอ่าของรอบเนี้ยเขาจะต้องอ่าทำยังไงบ้างคะจะต้องลงทะเบียนใหม่ไหมอะไรยังไงคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการของคนละครึ่งเฟสห้านะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะพี่ปู
ค่ะ
แล้วก็ร้านดังกล่าวเนี่ยมีแอปพลิเคชันถุงเงินอยู่แล้วเนี่ยสามารถตรวจสอบข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันถุงเงินได้เลยค่ะสำหรับร้านที่ผ่านการตรวจสอบจากธนาคารกรุงไทยเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะพี่ปู
ค่ะ
ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนว่าสามารถเข้าร่วมโครงการได้แล้วค่ะ ร้านใดที่ไม่มีข้อความแจ้งเตือนมา ท่านสามารถลงทะเบียนใหม่ผ่านช่องทางของกลุ่มใหม่ได้เลยค่ะพี่ปู
อืมนั่นก็คือคนที่เป็นเดิมอยู่แล้วที่เคยเข้าโครงการเดิมเนี่ยก็ต้องเช็กตัวเองว่าเอ่อได้รับอนุมัติไหมจากแอปถุงเงินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะน้องมุกคะแล้วส่วนอ่าร้านค้าที่เขายังไม่เคยเข้าร่วมโครงการเลยอะค่ะแล้วอ่าโครงการเนี้ยเขาก็อยากสนใจนะคะที่จะมาลงทะเบียนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีขั้นตอนอย่างไรบ้างคะ
ร้านใดที่ไม่มีข้อความแจ้งเตือนมา ท่านสามารถค้ากลุ่มใหม่ที่ต้องการลงทะเบียนนะคะ สามารถดาวน์โหลดเอกสารผ่านเว็บไซต์ของโครงการได้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม ค่ะพี่ปูหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เตรียมเอกสารหลักฐานตามที่โครงการกำหนดได้เลยค่ะ และสามารถยื่นได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ
อืมขั้นตอนนี้คือง่ายเลยทีเดียวนะคะแล้วส่วนรายละเอียดที่แบบหลังจากที่อ่ายื่นใบสมัครแล้วเขาต้องทำอะไรอีกคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ หลังจากการยื่นใบสมัครตามที่กำหนดไว้แล้วเนี่ยนะคะ ก็จะต้องรอ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนค่ะว่าท่านผ่านการผ่านเกณฑ์การพิจารณาแล้วค่ะ หลังจากการผ่านเกณฑ์การพิจารณาค่ะพี่ปู สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันถุงเงินค่ะ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้รับชำระเงินได้เลยค่ะ
อืมถือว่าง่ายเลยนะคะค่ะน้องมุกคะเขาค่ะเริ่มให้ลงทะเบียนตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
สำหรับการลงทะเบียนนะคะ สามารถเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ค่ะน้องมุกคะแล้วส่วนการรับชำระค่ะของลูกค้าที่ใช้สิทธิ์อะค่ะคนละครึ่งพลัสเนี่ยทำอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของร้านค้านะคะ หลังจากที่ร้านค้าได้ลงทะเบียนแอปพลิเคชันถุงเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย สามารถเปิดแอปพลิเคชันถุงเงินเนาะ แล้วก็สร้าง คิว อาร์ Code เพื่อรับชำระเงินค่ะ ในส่วนของลูกค้านะคะประชาชนทั่วไปที่ใช้สิทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ก็ใช้แอปเป๋าตังค่ะ ในการชำระเงินโดยสแกน คิว อาร์ Code ที่ร้านค้าสร้างให้ค่ะพี่ปู และในส่วนของร้านค้าเนี่ยนะคะ
อืม
จะได้รับเงินโดยทางรัฐบาลนะคะ จะ จะโอนเงินให้ในวันถัดไปค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าร้านค้าค่ะ
อืม
ยังไม่สามารถได้รับเงิน หรือว่าทางรัฐบาลโอนเงินไม่สำเร็จเนี่ย ทางร้านค้าจะต้องตรวจสอบบัญชีธนาคารเนาะที่ใช้รับเงิน หรือว่าอาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่มันผิดพลาดอะค่ะ หลังจากตรวจสอบแล้วก็ต้องแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ แล้วรัฐบาลนะคะจะโอนเงินที่รัฐช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะในรอบ อ่า ทุกวันศุกร์ของอาทิตย์ของอาทิตย์นั้นๆนะคะ
อืม
หรือถึงวันที่หรือ
ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ค่ะพี่ปู
ค่ะนั่นหมายถึงว่าร้านค้าจะได้รับเงินในส่วนที่รัฐสมทบให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันถัดไปกรณีที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะก็ให้ตรวจสอบบัญชีของตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะตรวจสอบเสร็จแล้วรัฐก็จะโอนซ้ำให้ทุกๆอ่าทุกๆวันศุกร์ของอาทิตย์นั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ ร้านค้าค่ะมั่นใจได้เลยนะคะว่าจะได้รับเงินแน่นอนค่ะค่ะน้องมุกคะในส่วนของอ่าร้านค้าค่ะที่อ่าทำเป็นฟู้ดเดลิเวอรี่อะค่ะพวกนี้ค่ะอ่าจะต้องรับผ่านชำระเงินยังไงบ้างคะ
ค่ะ จะต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการ การรับชำระเงินเนี่ยก็จะผ่านแอปถุงเงิน ช่องทางนี้นะคะ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายนค่ะ ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สิทธิ์นะคะที่สามารถเริ่มชำระรับชำระได้อะค่ะ
ค่ะ
จะเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่ปู
อืม ค่ะก็จะเป็นการเพิ่มช่องทางให้กับผู้ใช้สิทธิ์อีกช่องทางหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะน้องมุกคะสำหรับสินค้าและบริการนะคะที่ร้านค้าห้ามอะค่ะรับชำระผ่านโครงการเนี้ยค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ห้ามรับชำระเงินสำหรับสินค้าบริการที่ไม่เกี่ยวกับค่าครองชีพทั่วไปอะค่ะ อย่างเช่นสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่ปู แล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์
อืม
ยาสูบค่ะ แล้วก็รวมไปถึงบัตรกำนัล บัตรกดเงินสด แล้วก็
อืม
บริการรูปแบบอื่นๆค่ะ ซึ่งเป็นการชำระเงินล่วงหน้า
อืม
ค่ะ
อันนี้คือร้านค้าห้ามโดยเด็ดขาดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะน้องมุกคะอ่าสำหรับร้านค้าที่ยังมีข้อสงสัยหรือว่าเขามีปัญหาแล้วอยากจะแจ้งปัญหาเนี่ยค่ะผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
ค่ะ สำหรับร้านค้านะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นศูนย์ช่วยเหลือประชาชนค่ะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง สอง ค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนรายละเอียดประเด็นอื่นๆนะคะที่เราสองคนนะคะเล่ากันไปแล้วค่ะแต่ว่ายังมีข้อสงสัยอยู่ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายนะคะผ่านช่องทางนี้ได้เลยค่ะค่ะแล้วสำหรับ อี พี นี้นะคะเราสองคนนะคะขอลากันไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจนะคะสำนักงานคลังจังหวัดเชียงรายนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ